เย้ อันต่อไปเลยค่ะ
อันต่อไปสีชมพู
สีอะไรนะคะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูค่ะ
ต่อไปเปิดลงไปตรงข้างไปเตียงค่ะ
เก่งมาก อันต่อไปสีอะไรคะ
ต่อไปสีแดง
โนโน สีแดงไม่ใช่เหรอ ไหนสีแดงอ่ะ
นี่ไงสีชมพู
โอเค สีชมพูก็ได้ค่ะ
ลงไปตรงนี้ ได้แล้วต่อไปสีเขียว
ต่อไปสีเขียว เก่งมากค่ะ
พี่เลยอ่ะ
โอเค เก่งจังเลย
หมดแล้วดิ
ต่อไปสีอะไรอีกคะ
ต่อไปสีเขียวอีก
สีเขียวอีก โอเคค่ะ โอเค
ต่อไปสีเขียวเยอะแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จยัง
สีเขียว
อ๋อ อันสุดท้าย
สีแดง
สีอะไรนะคะ
แดง
สีแดง ภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เหมือนไอติมเลยดิ
สีอะไรนะคะ
เหมือนไอติมเลย
สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ โอ้ เสร็จแล้วอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เย้ทาดา เก่งจังเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองอีกรอบนึง โอ้โอ้ อ่ะสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ
เราได้หรอ